สวัสดีครับ อยู่กับผมบอยเอ็กคาเวเทอร์นะครับ มาดูพี่ใหญ่ บึกบึกหน่อยนะ บุกี้นี่น่าจะ โอ้ มี2คิวครึ่งอะ โคมาสึ PC 2 PC 300นะครับ รุ่นใหญ่ อุ้ยดูกระบอกอาแม่ กระบอกยกมันยังใหญ่เลย รุ่น 8 MO นะครับ ใบแท็ก 60 เซน รถใหญ่ รถใหญ่คือน้ำหนักเยอะนะครับ ส่วนมากจะทำงานเกี่ยวกับหิน บ่อลูกลังอะไรเงี้ยนะฮะ ก็เลยใบแท็กไม่ค่อยใหญ่อะ แท็กมีแค่ประมาณนี้นะ โอ้ยดูเปลืองโปเกตดินะ ใหญ่โตจริงๆโอ้ยดูความสูง <laughs> สูงมาก อู้ แคเรียด้วย โอ้ใหญ่จริงๆ คนขับบอกน้ำมันนี่ เติมวันละ400 ลิตรนะฮะ กินวันละ400 ลิตรนะครับ อันนี้ไม่ใช่กินละสดนะครับ ยกสด โรลเลอร์1 2 3 4 5 6 7 8โรลเลอร์ใหญ่นะฮะ8ตัวโรลเลอร์ใหญ่ อู้ ใหญ่จริงพี่น้อง นี่ 435 PC 300 MO อันนี้เขากันหินนะ เวลาหมุนเวลารถใหญ่จะมีนะ ถ้าใหญ่กว่านี้มันจะมีบันไดเดินข้างเลยนะ โอ้ดูข้างล่างนะ แต่ผมเคยขับตัวฮิตาชิ350นะ ใหญ่กว่านี้อีก กล้องหลัง หม้อน้ำมันอยู่ฝั่งนี้นะครับหม้อน้ำพวกแผงออยพวกอินเตอร์อะไรอยู่ฝั่งนี้นะแต่ปั๊มอยู่ฝั่งเก่งนะแปลกนะ แต่รถเล็กเนี่ยปั๊มอยู่ฝั่งนี้นะ แล้วรถใหญ่ปั๊ม อยู่ฝั่งนู้น ใหญ่มากนะครับ มีระบบลายแยกมาด้วยนะ <laughs> กุญแจอยู่ เดี๋ยวเราทดลองหน่อยนะ คนขับบอกเติม400 ลิตรนี่คือแบบ ปันเดียวหมด รถใครนะคันนี้
รถป๋าครับ
อ๋อ เราลองหน่อย นี่ไม่ได้เอาขากล้องมาด้วยโอ้ ขึ้นไม่ได้ ใหญ่ใหญ่เกิน โอ้โห ใส่รองเท้าขึ้นแล้วกัน ไปตรงนี้นะ เฮ้ยใส่รองเท้าขึ้นได้ยังไงว่า เขามีที่เกาะรองเท้าอยู่ โอ้โห โอเคครับ เดี๋ยวเราดูกันนะฮะ ภายในเก๋ง รถใหญ่ก็เหมือนรถเล็กกันเลย ภายในเก๋งอะ ไม่ได้แตกต่างอะไรกันหรอก แอร์เย็น แต่สูงมากอะไอ้น้อง ดูเว้ย ใหญ่มาก ดูเน็กเจนนะ ฟีดแม่ ไม่ได้เอาขากล้องมานะครับ เดี๋ยวจะลองยกๆดูหน่อยๆนะครับ เสียดายเอาขากล้องมาจับตรงนี้เลยนี่ ติดกระจกตรงนี้ปุ๊บ ขับได้ ดีเลยแหละ จะย้ายคันนี้ไปทำ ย้ายไปไงวะ เทรลเลอร์คันใหญ่อยู่ เดี๋ยวรอดูขึ้นเทรลเลอร์ดีกว่า คันเร่งเท่านั้นเอง ลองหน่อย ขอโทษเลยเนาะ ลงหน่อย โอ้ย เร็วเฮ้ย โอ้ พระเจ้า ใหญ่มาก <laughs> เอ้ย สุดยอด เดี๋ยวเราหมุนหน่อย โอ้ย รถใหญ่นี่ไม่ช้าเลยนะเนี่ย โอ้โห โอ้ สุดๆ แต่ฟันไม่มีแล้วอะ ฟันเหี้ยนหมดแล้วเว้ย ยังเปลี่ยนฟันเลยอะ ใช้ศอกขับเอาเนี่ย ลองต้องตักดูก่อนแรงแค่ไหน โอ้โห โอ้ ไม่มีสะเทือน นี่ถ้าฟันยาวๆหน่อยนะแหม ถ้าฟันยาวๆหน่อยนะ โอ้ย รถใหญ่นี่มันแรงจริง โอ้โห โอ้ อันนี้แค่ลองกำลังดูนะเนี่ย แรงจริงพี่น้อง เร็วด้วยนะ <laughs> แต่รถใหญ่ หุบแขนสุดแล้วได้แค่นี้เนี่ย นี่สมมติว่าโซ่หลุดเนี่ย ใส่โซ่ตัวเองไม่ได้นะ รถใหญ่ <laughs> ดู ไม่ถึงอะ สุดเลยเนี่ย <laughs> อ๋อ ใหญ่จัด ใหญ่จัดพี่น้อง ใหญ่มาก โอเค โอเค ประมาณนี้พอ ไม่ได้เอาขากล้องมา เสียดาย อู้ ใหญ่จริง ใครมีรถใหญ่ๆ เนี่ย อยากไปลองมั่งจังเลย โอ้โห สุดยอด สุดยอด โอเคครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ โคมัตสึ PC 300 นะครับ ไม่ได้เอาขากล้องมา ถ้าเอาขากล้องมันจะติดตรงนี้แล้วก็ทำงาน แล้วก็ลองขับลองอะไรนะฮะ ตอนนี้ไม่เอามา ลืม โอ้ เดี๋ยวงวดหน้า งวดหน้านะครับ เดี๋ยวมาถ่ายให้ดูใหม่นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ